สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตัวอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ และมื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาชมลำน้ำมูล และสถานที่ที่พี่น้องชาวอำเภอราษีไศลเพิ่นเตรียมไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำสงกรานต์ กับประเพณีสงกรานต์ปี 2568 ครับ นี่คือโตแม่น้ำมูลบริเวณหน้าวัดใต้ อำเภอราษีไศลครับ สถานที่ที่ชุมชนวัดใต้เพิ่นจัดเป็นสถานที่สำหรับเล่นน้ำสงกรานต์ เพราะบริเวณนี้จะมีหาดโผล่เหนือน้ำขึ้นมา เหมาะสำหรับการลงเล่นน้ำ ชุมชนชาววัดใต้ อำเภอราษีไศล เพิ่นเลยจัดสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเล่นน้ำสงกรานต์กันครับ ผมนำภาพและบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ที่นี่วัดใต้ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ